ไม่มีงานจะกินอะไรไม่มีเงินจะกินอะไร
ครับ
อะไรทำให้คนคิดได้ต่ำต้อยขนาดนี้ อาหารเต็มไปหมดเลย
อืม
ร่างกายเราก็ดีทำอะไรก็ได้สมัยก่อนไม่มีเงินเลยอะแต่คนก็สร้างบ้านสร้างเมืองสร้างปราสาทราชวังขึ้นมาเต็มไปหมดเลยอะ
อืม อา ๆ
นี่คือการพัฒนาที่ไปไกลเกินไปแล้วก็ซับซ้อนเกินไป
ซับซ้อน ครับ
จนคนไม่สามารถที่จะกลับมาหาความปกติ
อา
ความง่ายได้
อา
แล้วพอผมมาพูดเรื่องนี้ให้เห็นภาพว่ามันเป็นจริงแล้วผมทำมาแล้ว
เอามาแล้ว
มันก็เลยทำให้คนสนใจไง
<laughs> เออ
มันก็เป็นเรื่องง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนเลย
ๆ ๆ สวัสดีครับ นี่คือ Seed Talk คุยกับโจนครับผม รายการที่ชวนมหาโจรพี่โจนจันไดนะครับ มาพูดคุยเกี่ยวกับทุกเรื่องเลยนะครับ ทั้งเรื่องของอาหารเมล็ดพันธุ์ และก็การใช้ชีวิตครับ และตอนนี้มหาโจรก็อยู่กับเราแล้ว พี่โจนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> จำไม่ได้แล้ว อี พี ที่เท่าไหร่ตอนนี้ <laughs> เข้าเรื่องเลยดีกว่าครับพี่โจน ที่ผ่านมาพี่โจนเคยทำอะไรบางอย่าง แล้วมันดูเป็นกระแสอย่างนี้ด้วยไหมครับพี่โจนครับ
จริงๆแล้วมันก็ยังยังไม่ถึงกับว่าเป็นกระแสเหมือนไวรัลใหญ่ๆ
เออเออ เออ
แต่ว่ามันก็เป็นกระแสของคนส่วนหนึ่ง
ครับ
ที่กำลังเติบโตขึ้น
อืมอืม
นั่นก็คือการที่มาเก็บเมล็ดพันธุ์นี่แหละ
ครับ
ซึ่งตอนแรกก็คือเรื่องบ้านดินเนี่ย
อืมอืมอ่าอ่า
บ้านดินก็
วันนี้ก็เป็นกระแสมากนะครับพี่โจน
อ่าเป็นกระแสไปพักหนึ่ง
ครับ
ก็คือตอนแรกเนี่ยทำบ้านดินหลังแรกทุกคนบอกโอ้บ้ามาก
อืม อืม
เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็มายืนดูกูก็อยากจะช่วยมึงนะแต่เสียดายแรงว่ะเสียดายแรงว่าฝนตกลงมาก็เปื่อยใช่ไหม
เออเออ
บางคนก็มาโอ้ความคิดดีมากเนาะสร้างบ้านด้วยดินเนี่ยเวลาตายเนี่ยไม่ต้องให้ใครเดือดร้อน
อืม <chuckles> อมไปเลย
มันถมทับเลยใช่นี่ก็จะมีอย่างเงี้ยแต่เราก็ทำ
<laughs> เออ อืม
ใช่ไหมพอทำเสร็จปุ๊บแค่สองปีต่อมาเนี่ย
ครับ
อยู่ในบ้านดินแค่สองปีเท่านั้นเองหลังจากนั้นผมไม่เคยอยู่กับที่ถึงหนึ่งเดือนเป็นเวลาถึงห้าปีเลยอะ
เออ เออเออ
เดินทางทั่วประเทศเลย
ครับ
ต่างประเทศด้วยซ้ำ
อืมอืมอืม
เออเพื่อที่จะพาคนทำบ้านดิน
ครับ
เนี่ยก็เป็นกระแส
อืม
เนี่ยพอมาทำเรื่องเมล็ดพันธุ์
ครับ
ไปเริ่มต้นที่สวนพันธุ์พันธุ์ใหม่ๆเนี่ย
อืม
คนก็ไม่มีใครอยากได้เมล็ดพันธุ์จากเรานะเราเก็บเม็ดพันธุ์พื้นบ้านแล้วก็ไปแจกชาวบ้านโอ้เอาไปก็ไม่รู้จะไปปลูกที่ไหนเพราะไม่มีที่ปลูกก็ปลูกข้าวโพดหมด
อืม อืม
เงี้ยเราก็เอาข้าวโพดเราไหมเอาข้าวโพดอย่างนี้ไปมันปลูกแล้วก็ขายไม่ได้เพราะไม่ใช่พันธุ์ที่เขาซื้อ
<chuckles> เออ เออ
ต้องซื้อพันธุ์จากเขา ไม่มีใครสนใจกับสิ่งที่เราทำเลย
อืม
หลายๆครั้งเราก็มักจะคิดท้อแท้เลิกไปหาอย่างใหม่ที่คนสนใจดีกว่า
ครับ
คนก็จะคิดอย่างนั้น
อืม
นั่นคือคนที่อยากสร้างกระแส
อืมอืม
แต่เราไม่ได้อยากสร้างกระแสแบบนั้น
อืม
แต่เราอยากจะ สร้างกระแสของคนที่ตระหนักรู้
ครับ
สนใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องเหล่านี้
อืม
ก็เลย ไม่ไปพูดไม่ไปส่งเสริมให้ชาวบ้านทำ
อืม
แต่เราทำ
ทำให้เห็นเลย
ทำทำให้เห็นปลูกให้เห็นคัดเลือกให้เห็น
ครับ
แล้วก็เอามาแจกจ่ายมากินกัน
อืม
ทีเนี้ย ชาวบ้านบางคนก็สนใจก็ขึ้นมา
อืม
แล้วคนที่ไกลๆ ก็จะมามากขึ้น
อืมอืม
เนี่ยพอคนไกลๆมามากขึ้นคนก็เริ่มเห็นว่าเออน่าสนใจก็มามากขึ้นมากขึ้น
อืม
สองสามปีแรกที่เราพยายามแจกเม็ดพันธุ์เนี่ยแทบไม่มีคนอยากได้เม็ดพันธุ์จากเราเลย
อืม
แต่หลังจากห้าปีมาเนี่ยจำนวนที่ส่งจดหมายไปขอเมล็ดพันธุ์จากพันธุ์พาณิชย์พุ่งขึ้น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 
อืมอืม
ช่วงโควิดเนี่ย เดือนเดียวเนี่ย อาจจะถึงหมื่นนะ
อืมอืม
ที่ขอเมล็ดพันธุ์มา
ครับผม
ช่วงโควิด
อืม
และหลังจากนั้นคนก็สนใจเมล็ดพันธุ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
และ คนจำนวนมากมาเรียนรู้มาฝึกอบรมกับเรา ก็กลับไปเก็บเมล็ดพันธุ์
อืม
แล้วก็เห็นว่า มันน่าสนใจ ก็ไปปลูกไปเก็บบางหลายๆคนไปเปิดเบเกอรี่ไปเปิดร้านกาแฟ
อืมอืม
เบื้องข้างหลังบ้านปลูกเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์มาแจก
ปลูกเก็บอ่า ครับ
แล้วก็ผักมาให้คนกิน
อืมอืม
มันก็เกิดเป็นการใช้เมล็ดพันธุ์ ในการดึงดูดความสนใจของผู้คนเข้ามาสู่ธุรกิจของตัวเอง
ครับ
แล้วก็ทำให้คนเริ่มเห็นโอ้เมล็ดพันธุ์มันมีหลากหลายขนาดนี้เหรอ
อืมอืม
มีมะเขือเทศสีดำด้วยเหรอมีมะเขือเทศสีม่วงมีมะเขือเทศสีชมพู
อืม
มีสีเขียวด้วยมีสีเหลืองด้วย
เออ
มันหลากหลายขนาดนี้เกิดมาไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
อืม
คนก็เริ่มตื่นตาตื่นใจ
ครับ
พอเราเอาสลัดเข้ามายี่สิบกว่าสายพันธุ์ สลัดนี่มันหลากหลายมาก
อา
คนก็กำลังสนใจผักต่างประเทศมากขึ้น
ครับ
พอเจอสลัดแบบนี้โอ้ยขอกันสนั่นหวั่นไหวเลยทีเนี้ย กระจายไปอย่างรวดเร็วจากนั้นเราก็จะเห็นว่า
เออๆ
คนจำนวนมากสนใจที่จะมาเก็บเมล็ดพันธุ์
อืม
คนจำนวนไม่น้อยก็เริ่มมาทำธุรกิจขายเมล็ดพันธุ์
ครับ
อ่าอันเนี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นการเติบโต ของความตระหนักรู้ในเรื่องเมล็ดพันธุ์
อา
ก็อาจจะถือว่าเป็นกระแสแนวหนึ่งใช่
กระแสเออครับผมจริงๆมันมีอันหนึ่งที่ผมเห็นผมจำได้ว่าอันนั้นก็เป็นกระแสว่าไวรัลเลยมันจะเป็นคลิปที่พี่โจนพูดอยู่บน เท็ด Talk
อ่า
<laughs> โอ้โหแบบยอดวิวสูงมากพี่โจนแล้วมันก็กลายเป็นว่าแบบทำให้ เหมือนคนได้รู้จักพี่โจนแบบเยอะมากนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าแบบคลิปนั้นนี่ยังคงเป็นที่นิยมในในทุกวันนี้
สิบกว่าล้าน สิบกว่าล้านวิว
ใช่ คือแบบแล้วมันก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับประเด็นง่ายๆเลยพี่โจนพูดพูดพูดประเด็นไหนครับ
เออ ใช่ใช่ พูดเรื่องการพึ่งตนเอง
อืมอืมใช้ใช้ชีวิตนี่แหละใช่ไหม
พึ่งตนเองการใช้ชีวิตง่ายๆ
เออเออ
คือถ้าเราพึ่งตนเองได้ในชีวิตมันง่าย
ครับ อืมอืม
ผมก็ก็พูดเลยพึ่งตนเองอย่างน้อยๆปัจจัยสี่
ครับ
อาหารที่อยู่อาศัยข้าวของเครื่องใช้และการดูแลรักษาสุขภาพ
อืมอืม
ผมพูดแค่นี้เอง
พี่โจนมาวิเคราะห์กันหน่อยว่าเออทำไมมันเป็นไวรัลได้ <laughs> หรือว่ามันประเด็นมันก็แบบอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันไม่มีอะไรมากนะก็คือเรื่องธรรมดาเรื่องพื้นๆเรื่องของชาวบ้านทั่วๆไปชีวิตปกติของชาวบ้านเลยนะแต่ว่าเนื่องจากว่าสังคมในโลกปัจจุบันเนี่ยคนไปไกลเกิน
เออเออเออ ครับผม อืมอืม
ปกติ คนออกไปจากความปกติของชีวิตมากเกินไป
ครับ
เรียกว่าเราพัฒนามากก็ยิ่งซับซ้อนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนคนหลงทาง
อืม อืม
คนหลงทางคนจำนวนมากคิดว่าการที่จะมีอาหารกินเนี่ยเราต้องทำงานหนักนะ
อืม
คนส่วนมากคิดอย่างนั้นนะ ถ้าไม่มีงานจะกินอะไร
อืม
เนี่ยคือคนคิดอย่างเงี้ย อะไรทำให้คนคิดอย่างนี้ได้ไม่มีสัตว์ตัวไหนคิดอย่างนี้นะ
ครับ อืมอืม
มีแต่คนเท่านั้นที่คิดแบบเนี้ย ว่าไม่มีงานจะกินอะไร ไม่มีเงินจะกินอะไร
ครับ
อะไรทำให้คนคิดได้ต่ำต้อยขนาดนี้
อืม
ในเมื่อเราอาหารเต็มไปหมดเลย
อืม
ร่างกายเราก็ดี ทำอะไรก็ได้
อืม
นี่คือการที่คนไปไกลมาก ยิ่งบอกว่าไม่มีเงินจะมีบ้านได้ยังไง คนก็คิดมากใช่ไหม แต่เราก็พบว่าสมัยก่อนไม่มีเงินเลยอะแต่คนก็สร้างบ้านสร้างเมืองสร้างปราสาทราชวังขึ้นมาเต็มไปหมดเลยอะ
อืม อ่าอ่า
อันเนี้ยนี่คือการพัฒนาที่ไปไกลเกินไปแล้วก็ซับซ้อนเกินไป
ซับซ้อนครับ
จนคนไม่สามารถที่จะกลับมาหาความปกติความง่ายได้
อ่า อ่า
คนก็เลยคิดว่าเรื่องที่ผมทำเรื่องที่ชาวบ้านเคยอยู่ในอดีตเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ไม่จริง
อืมอืม
คนคิดอย่างนั้น แล้วพอผมมาพูดเรื่องนี้ให้เห็นภาพว่ามันเป็นจริงแล้วผมทำมาแล้ว
เอามาแล้ว
มันก็เลยทำให้คนสนใจไง
<laughs> เออเออเออ
มันก็เป็นเรื่องง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนนะ
ครับ
มันแค่นี้เอง
เออเออ
เนี่ยจนถึงทุกวันเนี่ยคนที่มาที่สวนจำนวนมากก็มาเพราะ TED Talk นะ แล้ว
โอ้แต่ก็ขำขื่นเหมือนกันนะพี่โจ <laughs> เหมือนมันพัฒนาไปไกลจนซับซ้อนจนหลงลืมว่ามันชีวิตมันง่ายแค่นี้เองอะไรเงี้ย
ใช่ เพราะมันง่ายๆแค่นี้เอง
ตายตาย
แต่เราถูกฝึกว่า เออ ไม่มีเงิน
อืม
เราอยู่ไม่ได้นะ
อืมอืม
มันก็เลยทำให้คนจำนวนมากต้องขายที่นา
ครับ
เพื่อมาซื้ออาหารกิน
อืมอืม
แล้วก็ไปเป็นลูกจ้าง
อืม
ทีเนี้ยวงจรของการพึ่งพาตัวเองมันขาดสะบั้นลงเลย
ครับอืม
พอสูญสิ้นที่ดินสูญสิ้นที่นาปุ๊บเนี่ย เราจบเลยนะ
อืม
เราคือแรงงานราคาถูกที่ใครจะซื้อ ยังไงก็ได้
อืม
จะบีบคั้นค่าแรงเราขนาดไหนก็ได้
ครับ
ทีนี้ถ้าเรายังมีที่ดินอยู่เนี่ยเราก็จะมีอิสระ
อืม
มีอาหารมีทุกอย่างที่เราต้องการ
อืม
ถ้าเราออกแบบให้มันมีทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องยาก ทีเนี้ยถ้าเรา กลับมาอยู่ แบบดั้งเดิม ให้เป็นพื้นฐานของชีวิต
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องจมอยู่แค่นั้น
อืมอืม
คือมีพื้นฐานที่มั่นคงมีอาหารมีที่อยู่อาศัยมีข้าวของเครื่องใช้มีสมุนไพรมีภูมิปัญญาในการดูแลตัวเอง
อืม
แล้วก็มีเงินใช้สอยเล็กๆน้อยๆอันนี้คือชีวิตมันอยู่ได้แล้วไม่เดือดร้อน
ครับ
ทีเนี้ยอยากจะไปแสวงหาความร่ำรวยทางไหนก็ไป
<laughs> เออเออ
ขอให้ฐานมันมั่นคง
เออเออ
นี่คือสิ่งที่เราพยายามอธิบาย
ครับ
ให้คนเห็นว่าชีวิตเนี่ย ต้องทำสิ่งที่เรารัก
อืมอืม
อย่าไปยอมจำนนสูญเสียศักดิ์ศรีสูญเสียภาคภูมิใจเพื่อที่จะได้เงินวันละไม่กี่ร้อยบาทมาซื้ออาหารกินเนี่ย
อืม
อันนั้นมันเป็นทุกข์นะ เนี่ยเนี่ยก็เลยทำให้ คนทุกวันเนี่ยซึ่งเป็นแบบนั้น
อืม
คนที่ยอมสูญเสีย ความภาคภูมิใจในความเป็นมนุษย์ของตัวเองเพื่อไปทำงานหนัก ที่ตัวเองไม่ชอบ ยอมเสียชื่อเสียงเสียทุกสิ่งทุกอย่างเสียสุขภาพเพื่อที่จะให้ได้เงินวันละสามร้อย สี่ร้อยบาทมาซื้ออาหารกินมาจ่ายค่าเช่าเนี่ย คนเหล่านี้ ก็ โหยหา ชีวิตที่เป็นอิสระมากขึ้น
อืมอืม
เนี่ยพอเขาได้ยินคำว่าอิสรภาพที่แท้จริง
อ่าอ่า
ได้ยินทางออกของชีวิตที่ทำให้รู้สึกเบาสบาย
อืม
และก็เพลิดเพลินกับมันได้เนี่ย
ครับ
เขาก็สนใจ มันทุกข์คนทุกข์มากนะเยอะมากเนี่ย
เออเออเลยกลายเป็นไวรัลเลย
ใช่ใช่เนี่ยคนอินเดีย
เออ
คนยุโรป
ครับ
มาที่สวนเยอะมาก
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าชีวิตเขาต้องแข่งขันกันมากคนญี่ปุ่นคนไต้หวันเนี่ย
ครับ
มาที่สวนกันแข่งขันกันเหนื่อย
อืม
เหนื่อยเครียดกลุ้มไม่รู้จะไปไหนพอเขาเห็นคลิปนี้ปุ๊บมาเลยครับ
อืม
สวนก็เลยสวนพันพันก็เลยมีคนต่างชาติมาเป็นอาสาค่อนข้างเยอะมาก
เยอะ อ่า
จนเราต้องจำกัดจำนวน
ทีนี้พอมาเทียบความแตกต่างระหว่างคำว่ากระแสเนาะกระแสในแบบที่ที่ที่เราทำแล้วอยู่ดีๆมันก็เป็นกระแสอะไรเงี้ยนะพี่โจนะที่เราเราเราสร้างความตระหนักรู้แบบนี้นะครับกับกระแสที่มันเป็นในโลกที่มันเป็นอยู่ก็คือโอ้โหแบบอยู่นี่ก็เปรี้ยงป้างขึ้นมาไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับแต่เหมือนกับว่ากระแสเหล่านั้นเหมือนแบบมันมาแป๊บเดียวจริงๆแล้วมันก็ไปแบบไปเลยอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้คิดที่จะให้มันเป็นกระแสนะ เราก็อยู่ของเราธรรมดานี่แหละ
<laughs> เออครับ
เออแต่ว่าคนอื่นเนี่ย เห็นแล้วอิจฉา อยากอยู่แบบนี้ด้วย
เออเออเออ
อ่าทีเนี้ยคนทุกข์จำนวนมากคนมันทุกข์มากนะ
ครับ
วันนี้คนเครียดคนทุกข์มาก แล้วคนเหล่านี้ก็โหยหาความผ่อนคลาย
อืม
ความเบาสบาย
อืม
ดังนั้นมันจึงเป็นกระแสที่จบยาก
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันมีดีมานด์สูงมาก ใช่ไหม
<laughs> ครับผม
อ่าแต่ว่ากระแสที่สร้างขึ้นมาเพื่อความตื่นเต้นทางอารมณ์วูบวาบเนี่ย
เออเออ
อันนั้นมันอยู่ไม่นานหรอก
ครับ
ตื่นสร้างกระแสขึ้นมาเพื่อสร้างเงินสร้างกำไรแป๊บเดียว
อืม
แล้วก็จบไปแล้วก็คิดคอนเทนต์ใหม่มาสร้างกระแสใหม่ขึ้นมา
เออหากระแสใหม่อืมอืม
เรื่อยๆอันนั้นก็เป็นอีกกระแสแบบหนึ่ง
อืม
ที่ที่ทำขึ้นมาเพื่อ อาจเป็นอาชีพ
ครับผม แต่กระแสที่เรากำลังอยากจะให้มันเกิดขึ้นเนาะเราก็คาดหวังก็คือกระแสที่เรามาตระหนักรู้ แล้วก็ออกแบบชีวิตแล้วก็สร้างชีวิตแบบนี้แหละ ที่จะทำให้เรามีอยู่มีกินมีเมล็ดพันธุ์มีมาอาหารมีความหลากหลาย แล้วเรามันก็อยู่กับเราไปได้เรื่อยๆ
ใช่
แบบไม่หายไปไหนเลยอืม
ใช่เพราะว่ามันเป็นกระแสเป็นสิ่งที่เราอยากจะให้มันเกิด ความหลากหลายทางพันธุกรรม
อืมอืม
เกิดความมั่นคงทางอาหาร
ครับ
เพื่อนำไปสู่ชีวิตที่อิสระภาพ
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความโหยหาของทุกชีวิตอย่างชั่วนิรันดร์นะ
อืม อืม
ฉะนั้นมันไม่ใช่กระแสธรรมดา
อืมอืม
แต่มันคือ หัวใจของทุกชีวิตที่ปรารถนามัน
อืม อืม
แม้ว่าบางคนอาจจะปิดบังความโหยหาตรงนี้ของตัวเอง
ครับ
ด้วยความตื่นตาตื่นใจจากเทคโนโลยีจากเงินที่ได้มาจากอะไรก็ตามแต่วันหนึ่ง
อืม
เขาก็ต้องเปิดเผยตัวเองออกมาว่าลึกๆแล้วเราก็ต้องการอย่างนี้แหละ
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่เขาตื่นเต้นกับมันวันเนี้ย
อืม
พอได้มาสักพักหนึ่งมันไม่มีความหมายไง
อืม
แต่ว่าการมีอาหารกินมีความมั่นคง มี อิสรภาพในชีวิตเนี่ย
อืม
มันคือชีวิตเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม
ฉะนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่ ยาวนานมาก
อืม อืม
เป็นกระแสที่ยาวนาน
ครับผม มันมันมันยั่งยืนแน่นอนกระแสแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะเออเพราะว่าเหมือนพอเข้ามาในกระแสแล้วอะในเมื่อมันเป็นสิ่งที่ชีวิตมันจำเป็นและก็ต้องการอยู่แล้วยังไงก็เลิกไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่คนจำนวนมากก็จะคิดว่าเออ เราจะกลับถอยหลังเข้าคลองไปทำไม
เออเออเออ
จริงๆไม่ใช่ถอยหลังเข้าคลองนะ
ครับ
นั่นก็คือการสร้างฐานที่มั่นคงนะ
อืมอืม
เอออย่างผมเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มเนี่ยผมก็ไม่อยากจะทำนานะ
ครับ
ผมอยากเข้ากรุงเทพ
อืม
เพราะว่าคนทำนาคือคนไม่มีทางเลือก
อืม
คือคนไม่มีทางไปจนโง่
ครับ
อดอยาก
อืมอืม
เป็นหนี้เป็นสินไม่มีใครอยากเป็นรุ่นผมอยากจะเข้าเมือง
อืม
พอเข้าเมืองปุ๊บ ไปแสวงหาความร่ำรวย
ครับ
แต่ร้อยคนมีกี่คนที่ประสบผลสำเร็จ
อืมอืม
นอกนั้นก็คือแรงงานราคาถูก
ครับ
เป็นหลักใช่ไหม
อืมอืม
อันเนี้ยพอเข้าไปแล้วเราก็เห็น พอเห็นตรงนั้นอ่ะเห็นว่าเราก็ก็แค่เป็นแมงเม่าวิ่งเข้าไปสู่กองไฟ
อืม
เพื่อที่จะไป ทุกข์ทรมานอยู่ในกองไฟของแรงงานราคาถูก
ครับผม
ใช่ไหม แล้วเราก็ถึงได้สำนึกว่าเออ การกลับมาสร้างอาหารของเราเองเนี่ย
อืมอืม
มันยิ่งใหญ่มาก การกลับมาสร้างศักยภาพของตัวเองให้พึ่งตนเองได้เนี่ย
อืม
มันคือสุดยอดของการมีชีวิตอยู่
อืม
หลังจากนั้นอ่ะผมจึงเลิกดูถูกการเป็นชาวนาไง
อืม
แต่ก่อนเนี่ยจะให้ผมกลับบ้านไปทำไร่ทำนาเนี่ย ไม่ไป ไม่เอา
อืม
อายคน
อืม
อายคนที่บอกว่าตัวเองมีอาชีพชาวนา
ครับ
อืม แต่วันเนี้ยผมภาคภูมิใจที่จะบอกว่า
อืม
ผมเป็นชาวนา
อืม อืม
เนี่ยมีครั้งหนึ่งไปขอวีซ่าเขาผมเขียนบอกว่าอาชีพชาวนาเขาบอกว่าโอ้ย
ครับ
ทำไมต้องใช้คำนี้
เออเออ
เอาเป็น ลูกจ้าง อาชีพลูกจ้างผมว่าลูกจ้างนะผมรู้สึกอาย
<chuckles> อาย <laughs> ผมภูมิใจที่จะใช้คำว่าชาวนามากกว่า
<laughs> ผม ผมภูมิใจที่จะเป็นชาวนา
<chuckles> โอ้เขากลัววีซ่าไม่ผ่านเดี๋ยวไม่เจอ
ใช่
<laughs> โอ้ยเนาะ
เนี่ย
เออ
มันมันตลกมากเลยนี่คือวิธีคิดของ
เออเออเออ
นี่คือความรู้สึกของคนส่วนมากไง
ครับเออ
คนส่วนมากรู้สึกว่าการเป็นชาวนานี่มันต่ำต้อย
อืมอืมอืม
มันแย่ เนี่ย
ซึ่งจริงๆอ่าคนที่เป็นเกษตรกรคนที่เป็นชาวนาหลายๆคนที่เราไปเจอมานะพี่โจนโดยเฉพาะโจรสัญจรที่เราเคยไปมาเนี่ยโหเขามีชีวิตที่ ที่ดีมากๆเลยนะครับ
ขนาดคนรวยๆยังไม่มีอาหารดีๆเหมือนเขากินอ่ะ
<laughs> เอ
<laughs> เออ
อครับแล้วได้มีสำคัญที่ผมรู้สึกมากก็คือว่าเขาได้มีชีวิตอยู่กับครอบครัวจริงๆอะครับ
ผมรู้สึกว่าหลายๆครอบครัวก็เห็นแล้วรู้สึกว่ามันอบอุ่นมากนะ
อืมอืม
ที่เห็นลูกอายุ ยี่สิบสามสิบปีแล้วยังกอดเล่นกับแม่ยัง
ครับ เออ เออ
ทำอาหารกินกับแม่กินข้าวด้วยกันทุกวันอะไรทำนองเนี่ย
ครับเขาได้ดูแลพ่อแม่อะไรเงี้ยนะ
ผมรู้สึกว่ามันมันมันเป็นความ น่าประทับใจมาก
อ่าอ่าจะบอกว่า เรากำลังสร้างกระแสก็ไม่ใช่หรอกเนาะแต่เราเราอยากให้มันเกิดกระแสแบบนี้นะสำหรับคนคนรุ่นใหม่เลยนะพี่โจน
จริงๆแล้วเราก็ เห็นว่ามีคนคิดอย่างนี้เยอะ
อืมอืม
ที่เราทำเนี่ยเราก็อยากจะให้คนเหล่านั้นได้เห็นว่ามันเป็นความจริงได้
ครับ
อ่านี่คือหัวใจสำคัญเลยเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เป็นกระแสหรอกแต่เราอยากจะให้คนที่คิดอย่างนี้
<laughs> อืม
สนใจอย่างนี้
ครับ
ได้ ทำสิ่งที่ตัวเอง เชื่อมั่น
อ่าอ่าแล้วก็เหมือนเหมือนทำพิสูจน์ได้เห็นแหละครับว่าจริงๆชีวิตแบบนี้มันเป็นจริงได้เราออกแบบได้แล้วก็อยู่ได้จริงๆแล้วก็ดีจริงๆได้ด้วย
มันเป็นจริงได้ไม่ไกลเกินฝันทุกคนทำได้ขอให้เริ่มทำ
ครับ อืม อืมอืม
เท่านั้นเอง
จบลงแล้วกับ อี พี นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกัน ใครที่อยากจะมาร่วมอยู่ในกระแสการเก็บเมล็ดพันธุ์มีชีวิตแบบพึ่งตนเองแล้วก็พึ่งพากันเองก็เรียนเชิญเลยนะครับหรือถ้ามีคำแนะนำหรือติชมก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนี่คือพื้นที่ที่เราจะได้มาเรียนรู้เพื่อพัฒนาไปด้วยกันครับ และถ้าเห็นว่ารายการนี้เป็นประโยชน์ก็สนับสนุนกันได้ช่องทางนี้เลยนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนพบกับคุยกับโจนได้ใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับชาวซีด